สวัสดีครับ ผม KATO TUBER นะครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy Note ห้า นะครับ ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้รีวิวสักที ก็ตอนนี้นะครับตัว Note ห้า เนี่ยนะครับ ก็เริ่มนิ่งแล้ว มี patch patch หนึ่งมาอัปเดตปั๊บ บั๊กกระจุยเลยครับ ก็ต้องไป กดอะไร wipe cache partition กันถึงจะหายบั๊กกัน เอ่อตัวนี้นะครับก็จะมีปากกาใหม่นะครับถ้าเทียบกับ Note สี่ เสียดายผมขาย Note สี่ ทิ้งไปก่อน แล้วก็จะมีแบบสัมผัสนี้นะครับ ตั้งเป็น shortcut ตรงนี้เพิ่มได้สามอันนะครับ แล้วก็จะมีลอยๆอยู่ตรงนี้ครับ จะโยนทิ้งก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้โยนทิ้งแล้วกลับมา ไปเปิดตรงไหน <laughs> เนี่ยครับ อ๋อ นี่ไงไอคอนแบบลอยเปิดปิดตรงนี้ได้ แล้วก็ทางลัดตรงนี้สามารถเพิ่มได้สามอันนะครับ จะลบทิ้ง หรือจะใส่เข้าไปใหม่ก็ได้ อ้าว เราลบไปหมดทำไมล่ะเนี่ย จะหาเจอไหมเนี่ย <laughs> เอ้ย เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะ อ๋อ ให้จิ้มเฉยๆมี S Note เสียงพัดลมตีหรือเปล่า อยู่ห้องแอร์แล้วยังเปิดพัดลมอีก เอ่อ มีสวยละ มีอะไรอีกเนี่ย มีกล้องมั้ง แล้วก็ สุดท้าย จะเป็นเครื่องคิดเลข นะ นี่ตามนี้แล้ว แล้วก็จะย้ายมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดเลย ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็จะ กดมาปั๊บก็จะวงวงด้านนี้ แต่ก็อยากรวมกันนะ อยู่ข้างล่างเป็นไงวะ <laughs> ก็ไปอยู่ข้างบนอยู่ดี ได้แค่ซ้ายกับขวา แต่เวลาเล่นเกมก็เกะกะหน้าจอหน้าดูเลยครับ ก็ต้องเข้าไปปิดตรงนี้ ผมว่าปิดดีกว่านะ ผมรำคาญมันมากเลย <laughs> ดีเหมือนกันได้หาว่าปิดตรงไหน เอิ่ม สำหรับระบบภายในนะครับ ก็มีหลายอย่างที่เขาถอนทิ้งไป แล้วผมเองก็ค่อนข้างจะรำคาญนะครับ <laughs> เบื้องต้นเนี่ยก็คือการตั้งชื่ออุปกรณ์เนี่ย เวลาซื้อมาใหม่ๆจะเป็น Galaxy Note ห้า หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ตรงนี้สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่เข้าไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ แล้วก็ไปที่ชื่ออุปกรณ์ แล้วก็พิมพ์ชื่อได้เลยครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเป็นชื่อภาษาไทยนะ เวลาเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าปล่อย Hotspot Bluetooth อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ตัวนี้หลายคนมอง เอ้า โน้ตสามเปล่า ไม่ใช่นะครับ นี่โน้ตห้าแล้ว แต่ว่าผมไปซื้อ S-View Cover เพราะราคาถูก แล้วก็ที่สำคัญผมชอบตรงนี้ เนี่ยครับ setting มายกยวงเลยครับ ไม่ต้องเข้าไปในหน้าจอเลย เออ ก็ดีเหมือนกัน ส่วนระบบโทรศัพท์ก็มีเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้จะเป็นพวกรายการโปรดนะครับ แล้วก็ระบบกล้องก็เหมือนเดิมครับ ถ่ายวิดีโอได้ ถ่ายรูปได้ แล้วก็เปิดแฟลชปิดแฟลชอยู่มุมขวาบนนี้ หรือจะดูรูปก็ดูได้ ประมาณนี้ ถ้าอยากจะดูเต็มๆก็เปิดฝานะ ส่วนถ้าจะตั้งค่าก็เข้าไปที่ <laughs> อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีขึ้น S-View Cover ขึ้นมา ถ้าใช้ Clear View ก็จะขึ้น Clear View ขึ้นมานะครับ จะตั้งพวกนาฬิกา ตั้งอันนู้นนั่นนี่ แต่อันนี้ผมชอบ S-View ตรงที่ว่ามันสามารถตั้งรูปภาพ จะดึงรูปในเครื่องก็ได้ หรือจะแสดงข้อมูล มีนาฬิกา มีสภาพอากาศ ชื่อเจ้าของ ผมชอบใส่ว่าใครพบโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ ติดต่อนู่นนั่นนี่ แล้วเครื่องนี้นะครับ เวลาผมปิดเครื่องเนี้ยครับ ก็จะปลดล็อกด้วยสแกนสแกนนิ้วมือ วอลเปเปอร์โหดมาก อ๋อ แต่เพิ่งเพิ่งเมื่อกี้ล็อกล็อกไม่นานมั้ง ก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนเวลาทีเด็ดของตัวนี้ แต่เนื่องจากต้องพูดก่อนว่า พอดีผมไปใช้ตัว S-View Cover แบบนี้ครับ เวลาเปิดฝามามันก็เปิดเครื่องเลยอะครับ อืม มันไม่ดับว่ะ งี้คนขโมยมือถือไปก็จับรีเซ็ตได้สบายเลยสิ <laughs> งงแล้ว ทำไมเครื่องไม่ล็อก ยังไงยังไง เวลาเครื่องปิดอยู่อย่างเงี้ยครับ เราสามารถดึงปากกามาเมื่อกี้จะเห็นมีเอฟเฟกต์ตรงนี้นิดนึง แล้วก็เขียนได้ เขียน เขียนขอไข่เป็นบอใบไม้เลยเป็นเบียน <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บันทึกไป เสร็จแล้วเราก็ อ๋อ อันนี้เริ่มให้ใส่สแกนนิ้วมือละ อ่า ปลดล็อกเร็วดี แต่เห็นเขา test กันนะ บอกว่าปลดล็อกช้ากว่า iPhone หก เอส นิดนึง นิดแบบไม่มีความรู้สึกเลย <laughs> อันนี้ที่ผมเขียนเมื่อกี้ครับ โอเค แล้วจะลบทำไมเนี่ย <laughs> กดลบก็พอแล้ว ส่วน S Note อ้าว ทำไมมันกองรวมกันอย่างนี้ล่ะ ปกติมันต้องเป็นสไลด์สวยๆนี่ อันนี้ผมเปิดซิงค์ตลอดเลยครับ แล้วก็เขาแถม OneDrive มาให้ร้อยกิก เดิมมีมี Surface Pro อยู่ เท่าไหร่นะ เออ เดิมมีอยู่สามสิบจิก ต่ออีกร้อยหนึ่งก็เป็นร้อยสามสิบเออ ดีด้วยนะ บวกทบๆกันไป แล้วก็มีรูปมีอะไรผมก็ backup ขึ้น OneDrive ไปหมดเลย ก็สะดวกดีครับ แล้วที่สำคัญคือ ใน Note ห้า เนี่ย ก็จะมีแอปใหญ่ๆ พวก Word Excel PowerPoint ซึ่งอ่านได้ครับ แต่ถ้าเขียนเนี่ย หมายถึงสร้างไฟล์ขึ้นมาจะ edit แก้ไขไฟล์ให้จ่ายตังค์ครับ <laughs> สมมุติผมจะสร้างมาใหม่ เซฟ เอ้า เขียนได้นี่ อะไรอ่ะ <laughs> โอเค แล้วก็การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ผมพูดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย <laughs> ก็ผมจะใช้ Gear Circle กับ Gear Fit อยู่นะครับ นี่ตัวนี้ แล้ว Gear Fit ตัวนี้ ตัวนี้ Gear Fit เชื่อมต่ออยู่ ผมนี่ ตั้งนอนไว้ แล้วก็ อ่ะ เปิด ตึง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  ถ้าหากใส่หูฟังจะได้ยินเสียงประมาณนี้ <laughs> อ่ะ ต่อแล้ว ก็เขาสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ครับ แรกๆอาจจะมีบั๊กนิดหน่อย ทำไมมันไม่ยอมอ่านข้อความ อ่า อันนี้เป็นของเกียร์ โอ้ย ทำไมตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่ะ มิน่าล่ะ ทำไมข้อมูลไม่ค่อยได้ backup อ่า การแจ้งเตือน สามารถตั้งให้โชว์ เอ่อ การแจ้งเตือน ตัวตัว เกียร์ S นะครับ เอ้ย เออ ขออภัย เกียร์ฟิตครับ <laughs> วันนี้กำลังจะไปซื้อ เอ่อ เกียร์ เอส สอง อะไรงงๆมึนๆ เนี่ยครับ จะตั้งพวก ไลน์ Messenger Facebook อะไรได้ แล้วก็ อ้อ ลืมบอกไป หน้าจอ เออ อ๋อ อันนี้เป็นหน้า taskbar แบบใหม่นะครับ มีแค่ปิดทั้งหมด เขาไม่อยากให้เราเข้าไปเคลียร์แรม แต่สุดท้ายพอเป็น Android ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มากับ Note ห้า เลยเนี่ย ก็จะมีตัว Smart Manager เราสามารถเข้าไปเคลียร์แรมได้ กดปิดทั้งหมดตรงนี้ได้ครับ แต่พอปิดปั๊บครับ เซ็นเซอร์รวนทันที ต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ถึงเซ็นเซอร์จะกลับมา <laughs> นะครับ แนะนำไม่ ไม่ต้องไปปิดมันหรอกครับ แล้วก็ปุ่ม back ค้างก็จะมี อ้าว ทำไมไม่ขึ้น <laughs> multi window <laughs> ไม่ได้เปิดเหรอ ตอนนี้เริ่มเมาแล้วครับ <laughs> multi window อยู่ไหน ตาลายหาไม่เจอช่างมันแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้จะสามารถเปิดปิดตัว S-Finder ได้นะครับ กับการเชื่อมต่อด่วน ตอนนั้นผมไป เอ่อ ตรงเนี้ยเชื่อมต่อด่วน ผมว่าสำคัญเหมือนกันนะ บางทีไว้เชื่อมทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ อ้าว เราปิดยังไงอะตอนเนี้ย อ่ายกเลิก ไปเชื่อมกับทีวีที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เพิ่งรู้ มันบอกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วย เอ่อ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อะครับ ดีเหมือนกัน อ่า เราตอนนี้ไม่บอกแล้ว <laughs> เมื่อกี้บอก ตอนนี้บอกตรงนี้ ฮะ เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ เดี๋ยวต้องชาร์จซะแล้ว แล้วก็แอปแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใครมีโน้ตสี่แอปนี้มีนะครับ ซึ่ง เอ่อ จะมีอันนึงครับสำคัญมากใน ใน Smart Manager ซึ่งผมจะบอกว่าตอนนี้ผมหาไม่เจอ <laughs> แต่ผมอึ้งไม่หาย เขาบอกว่า Power by Clean Master ชิบหายแล้วตัว อันนี้ก็จะดูได้ว่ามี เอ่อ ไฟล์ไม่จำเป็นในเครื่องเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่า มาแล้ว มีข้อมูลแคชอยู่ หกร้อย กว่าเมก แต่ผมไม่ค่อยเคลียร์หรอกครับ ผมปล่อยเครื่องตามยถากรรมดีกว่า <laughs> ส่วนใหญ่พื้นที่ผมจะเต็มก็คือจากรูปภาพกับวิดีโอ ผมต้องคอยอัพขึ้น OneDrive ส่วนวิดีโอก็จะอัพขึ้น YouTube นะครับ เมื่อก่อนไม่เคยไปอัพเลย มาถึงเฟิร์มแวร์มาใหม่ปั๊บ รีเซ็ตทันที ฝั่งแรมนะครับ จะมีการจัดการตัวแอปเนี่ยครับ เราสามารถสั่งหยุดอัตโนมัติได้ครับ เนี่ยผมจะหยุดพวกแอปที่ไม่จำเป็น หยุดให้หมด หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวละ น่าจะประมาณนี้มั้ง แล้วก็ถ้าแอปไหนเราไม่ได้ใช้แล้วก็สามารถถอนทิ้งได้ด้วยครับ เพราะว่าไม่คือระบบ Android พูดก่อน เราลงแอปอะไรไว้เนี่ย ทุกแอปเนี่ยทำงานพร้อมกันหมดเลย ลองกลับมาดูหน้าหน้าแรมนี่ครับเนี่ย รันทั้งหกสิบห้าตัว เยอะแยะตะแปะไก่เต็มไปหมดเลย <laughs> แต่บางอันเราก็ลบไม่ได้เพราะเป็นเซ็นเซอร์ที่มากับเครื่องนะครับ นี่เนี่ยปิดเลย โอเค มา มาถึง จุดไคลแม็กซ์นะครับ ก็คือ fast charge นะครับ <coughs> ไปแลกซื้อมาพันกว่าบาท ก็ตัวนี้ใช้งานง่ายดีครับ วางแปะ ก็ชาร์จแล้วนะครับ แล้วแปลกมาก ช่วงนี้มีบั๊กอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเอาสายต่อตรงกับเครื่องเนี่ย ก็จะ ไม่ไม่ค่อยขึ้น fast charge ผมก็เลยชอบเอา wireless charge เนี่ยมากกว่า เพราะว่า <coughs> จะขึ้นว่าการใช้การชาร์จแบบไร้สายด่วนนะครับ ใครตั้งภาษาไทยเนี่ย อ่ะ อันนี้คือเสียบเสียบตรง เวลาเสียบตรงก็จะขึ้นตรงนี้ หรือบางทีถ้าเกิดถ้าเรา ผมไม่ค่อยชอบเสียบเสียบเอ่อเสียบด้านท้ายเขาเท่าไหร่นะ <laughs> อ่าจะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ขึ้นนะครับ อ๋อขึ้นชาร์จด่วนด้วย บางทีก็ไม่ขึ้นนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ สายสายต่อตรงกับใช้ wireless charge เนี่ยความเร็วไม่ค่อยต่างครับ ในความรู้สึกผมนะ อาจจะช้ากว่ากันประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่รู้สึกอะ แล้วเวลา <coughs> เวลาเล่นกลางคืนอย่างเงี้ยสมมติห้องนี้มืดตื้อๆเลยนะ แล้วผมอยากจะ ชาร์จมือถืออย่างเงี้ย ผมก็แค่คลำคำหาไอ้ก้อนกลมๆอันเนี้ยครับ อันตอนเสียบใหม่ๆก็จะมีไฟแวบๆอย่างนี้ ผมแค่คลำๆแล้วก็แปะเอาไว้อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นชาร์จเอง นะ แล้วก็ขอบ่นหน่อยแล้วกัน เซนซงเซนเซอร์ดีๆเก่าๆ ถอนทำไมก็ไม่รู้ ถ้าใช้ Galaxy เอส หก กับ เอส หก Edge ยังพอมีอยู่นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายที่มี เซนเซอร์นี้คือ <coughs> อินฟราเรดนะครับ แถมไมค์โน้ตห้าก็เหลือสองรู ปกติโน้ตสี่มีข้างล่างสอง ข้างบนหนึ่ง อันนี้เหลือข้างล่างเหลือหนึ่ง ข้างบนหนึ่ง ส่วนรูนี้รูซิมครับ ใส่ซิมยากมาก <laughs> ต้องไปหาที่เจาะ ต้องไปหาที่แหลมๆเสียบเข้าไปเอาไม้จิ้มฟันหรืออะไรก็ได้ <coughs> ต้องไม้จิ้มฟันเล็กๆหน่อยนะ เห็นเครื่องแบบนี้นะครับ ดูมันเหมือนโน้ตโน้ตโน้ตสามมากเลย ก็ เรา <coughs> ผมไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่นะ เพราะแกะเสร็จผมก็ต้องหาผ้ามาเช็ดรอยนิ้วมือ เครื่องเนี่ยซกมกมากครับ พูดตรงๆ <laughs> เป็นรอยง่ายมาก เนี่ยครับด้านหลัง เงาเชียว ไม่ค่อยอยากจับเลยอะ เราชอบเครื่องคิดเลขนะ คือเครื่องคิดเลขเขาอะครับ มีเปอร์เซ็นต์มาให้เลย สมมุติจะไปซื้อของวันนี้ บอกว่ามีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเลยครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แต่ข้อเสียต่างจากโน้ตสี่ก็ตรงที่ว่าพอกดประวัติปั๊บจะดึงข้อมูลมา มันมาแต่ผลลัพธ์ครับ ตัวบวกไม่มา เพราะเวลาผมไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยผมชอบจะแบบ ซื้อของแล้วก็ชอบบวกไว้ <coughs> บวกเอาไว้คำนวณครับว่าครบห้าร้อยไหมได้ส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทาง The One Card อะไรสักอย่างนี่แหละของห้าง Tops Supermarket ก็จะบวกนู่น ห้าสิบหก บวก แปดสิบเก้า เก้าสิบแปด บวก สามสิบหก บวก ห้าสิบหก โอ้แต่ข้อดีมันคือมีผลลัพธ์ขึ้นมาเลยทำให้เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เสร็จปั๊บเอานั่งกดเท่ากับก่อนเท่ากับเสร็จปั๊บมานั่งกดประวัตินั่งดึงข้อมูลขึ้นมาซึ่งอันเก่าเนี่ยวุ่นวายมากอันนี้เขาทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับเราสามารถบวกแล้วเห็นเป็นข้อมูลลางๆได้เลย แล้วถ้าเกิดจู่ๆหาย เคลียร์ไปกลับมากดดูประวัติได้ครับ อ้าวไม่มี <laughs> โอ้ยอ๋อต้องกดเท่ากับก่อนใช่ไหม งี้ต้องห้ามปิดเลยนะเนี่ย อืมก็มีดีมีเสียกันไป นะส่วนแอปฟังเพลงผมก็เจ้าเดิมครับ Power Amp แล้วก็เร่งเบสสุด เรายิ่งใช้กับหูนี้ด้วยนะครับ หู Gear Circle นะครับโอ้โหเสียงกำลังพอดีครับ ก็เบสไม่หนักไปนะ อาจจะไม่ไม่หนักสะใจแต่ก็ไม่หนักเกินไปแล้วกัน ครับ ตอนนี้เริ่มหาจุดลงไม่เจอเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เปิดเพลงปิดเพลง ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเสียงไม่ออกเพราะเสียงมันออกในหูนี้ <laughs> นะครับแล้วถ้าเกิดเรา เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นเต็มจอปกติต้องขึ้นเต็มจอสิ เออไม่เป็นไร เพราะว่าอันเดิมเขาจะเป็นหน้าสกรีนของเพลงที่เราเล่นอยู่นะครับ เหลืออะไรวะแฟลชจะบอกว่า ผมไม่เคยใช้แฟลชกล้องหลังเนี่ยถ่ายรูปเลยผมเอาไว้ เอาไว้ทำอะไรล่ะ <laughs> ไว้เป็นไฟฉายครับซึ่งโน้ตห้าก็รู้ใจใส่ shortcut ไฟฉายตรงนี้เอาไว้แล้วก็ตัว S-View ตัวนี้ก็แบบมันเอา notification ข้างบนมาหมดเลยก็เปิดปิดง่ายดีนะเพราะเดิมมันจะมีแบบกดต้องปาดซ้ายกดสามจุดอะไรสักอย่างค่อยไปกดไฟฉายอีกทีนึงนะครับปิดทีก็ต้องมานั่ง กดสามจุดนั้นอีกทีนึงซึ่งก็ผมก็หาไม่ค่อยเจอแต่ถ้าเกิดปาดลงมาแล้วมีแสงไฟอย่างนี้เลยก็สะดวกดีเหมือนกัน ส่วนเรื่องระบบ Ultra Power Saving รู้สึก save ไม่ค่อยอยู่ <laughs> save แล้วแบตก็ยังวิ่งอยู่ <laughs> ก็ทำใจครับแต่ก็ดีกว่าอันเดิมครับ ซัมซุงช่วยแก้หน่อยละกัน ยี่สิบสอง ชอคืออะไรครับ ชั่วโมงหรือเปล่า ยี่สิบสอง ชั่วโมง ฮะ สูงสุดแล้วเหรอ แต่ชอบระบบนี้นะ คือมันเปิดไวดี อันเก่าเนี่ย ตอนโน้ตสี่นะ เปิดช้าช้า พอเป็นโน้ตห้ารู้สึกเปิดไวขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้สามารถ ความจริงผมอยากให้เขาใส่กล้องได้อะถ้ามีกล้องจะแจ่มมากเลย อันนี้ก็ไม่มีกล้องเล่นไลน์เล่นเฟซเล่น Twitter อันนี้คือผมใส่เองนะ ลบได้ไหมวะ ลืมแล้วกดลบยังไง อ๋อ ลบ แล้วก็กดบวกเพิ่มแอปได้แค่นี้นะ โอเค ปิดก่อน โหมดนี้เปิดปิดเร็วดีครับ ชอบชอบชอบ ส่วนเรื่องการแจ้งเตือน Gear Circle ตอนนี้อาจฟังฟังฟังอ่านข้อความภาษาไทยได้แล้ว สมมติมี message มาส่งมา เอ็มเป้คุณได้รับ M Cat คืนจากโปรโมชั่น แต่เสียงจะเป็นเสียงเหมือน eSiri ครับ <laughs> เสียงผู้หญิงครับ <laughs> ก็ไปตั้งค่าในภาษาและการใส่ข้อมูลเลื่อนมาล่างสุดนะครับ ตัวเลือกอ่านข้อความเสียงนะครับ เดิมจะเลือกเป็น Samsung เออ Samsung นะครับ แต่ว่า Samsung เนี่ยไม่มีภาษาไทยนะครับ เมื่อไหร่จะมีอยากมี S Voice ภาษาไทยมาก ทุกวันนี้ทะเลาะกับ Siri ใน iPhone อยู่ ก็เปลี่ยนมาเป็นของ Google อาจจะมองไม่ค่อยเห็นต้องต้องตะแคงครับ นี่ เครื่องมืออ่านอักษรคำพูดของ Samsung อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นเครื่องมือการอ่านออกเสียงของข้อความของ Google นะครับ เสร็จแล้วกดฟันเฟือง แล้วเลือกภาษาครับ เลื่อนมาล่างสุดเลยครับ จะมีให้เลือกภาษาไทย แล้วผมไม่แน่ใจนะ ว่าปกติเขาต้องมีให้โหลด สิบเอ็ด เมกอะไฟล์เนี้ย หรือว่าตัวนี้อัปเดตแล้วมีมาให้เลย อ๋อ นี่ไงข้อมูลเสียง เป็นผู้หญิงนะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว แล้วก็ทดลองอ่าน อ่านยังไงวะ <laughs>
นี่เป็นตัวอย่างเสียงสังเคราะห์ภาษาไทย นี่เป็นตัวอย่างเสียงสังเคราะห์ภาษาไทย นี่เป็นตัวอย่างเสียงสังเคราะห์ภาษาไทย
เออ
นี่เป็นตัว นี่เป็นตัวอย่างเสียงสังเคราะห์ภาษาไทย
เอาประมาณนี้เนอะ ผมรู้สึกต้องต้องช้านิดนึงครับ ผมเป็นคนที่ฟังเสียงอะไรเข้าใจค่อนข้างยาก แต่ว่า Android มันก็ไม่สามารถคุมดำข้อความแล้วก็อ่านออกเสียงได้อะครับ มันก็เลยอาจจะประมาณนั้นนิดนึงนะ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้ Nova Launcher ครับ สาเหตุที่ใช้ Nova Launcher เพราะมันติดมือดีนะครับ เวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เร็วมากเลย ชอบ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  คือยังไง ตัว ตัว Samsung จะเปลี่ยน Launcher ถึงแม้จะมีร้านค้าธีมเปลี่ยนธีมได้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนตรงไหนแล้วเนี่ย <laughs> แอปพลิเคชันพื้นฐาน เสร็จแล้วก็ลบ Nova ทิ้ง bye bye Nova เสร็จแล้วกด Home แล้วให้มีให้เลือก TouchWiz ผมจำไม่ได้แล้วหน้า TouchWiz ผมเป็นยังไง ทัดเละแล้วตอนนี้ <laughs> เนี่ยครับ ผมไม่ชอบไปตะแคงอย่างนี้เลยอะแล้วผมก็หาแอปไม่เจอ search ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็น Nova Launcher จะ search ได้ แต่ข้อดีของอันนี้คือจะมีฟีเจอร์ใหม่ธีมมีตั้งแต่ เอส หก แล้วล่ะ แล้วก็ไปที่ร้านค้าธีมสามารถเลือกธีมได้ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับธีมให้กับ Samsung ผมจำไม่ได้ชื่ออะไร ผมจำไม่ได้ว่า Tuesday หรืออะไรนะ Thursday คือทุกๆวันอังคารหรือวันพฤหัสสักอย่างเนี่ยแหละ เขาก็จะมีการอัปเดตธีมใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลยครับ เราสามารถกดเลือกใช้ได้นะครับ สมมติผมจะเอาแบบนี้ มีทั้งฟรีและเสียตังค์ครับ แต่ส่วนใหญ่จะฟรี แต่อยากหานี้ได้ อยากหานี้มากเลยอะ Avenger อะ Avenger ไปไหนผมหาไม่เจอ โอ้ลายรถเบนซ์ เบนซ์หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู คนละบริษัทกันเลย <laughs> เอ๊ะ โหลดเสร็จแล้วเราไปไหน อ๋อ ยังโหลดไม่เสร็จ โอ้ อันนี้คิคุมากเลย แล้วก็เครื่องผมอาจจะงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ ทำไมฟอนต์แปลกๆ ทำไมฟอนต์ไม่เหมือนคนอื่นเลยล่ะ แต่ฟอนต์นี้คล้ายๆนะ คล้ายๆฟอนต์ของ เอ่อ iPhone <laughs> เดี๋ยวผมขอแก้เป็นออกไม่ได้สินะ เพราะตัวนี้จะโชว์ธีม ยังไงต้องใช้ อ่า กดใช้ ใช้ ใช้สิ ใช้ซะ <laughs> แต่มันก็เป็นฟีเจอร์ใน เอส หก อะนะ แต่ก็เป็นครั้งแรกที่โน้ตมี อ่า เปลี่ยนแล้ว หน้าโทรศัพท์ก็เปลี่ยนไปด้วย นะ แต่ถ้าเกิดกลับไปใช้ Nova Launcher เดี๋ยวผมขอดูก่อน ข้างในก็เปลี่ยนนะ <laughs> ไม่ชินเลยอะ เอา โนวาเปลี่ยนไปด้วยอ่ะ อ๋อ งี้นี่เอง เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ย เปลี่ยนหมดเลยอ่ะ เอาแล้ววอลเปเปอร์ผมหายอ่ะ <laughs> สวยสิ อืม ก็ดีเหมือนกัน แสดงว่าอันนี้ถ้าอยากจะไปเปลี่ยนก็